เมื่อ สิบ ปีก่อน ฉันโดนองค์กรหนึ่งไล่ล่า และยังโดนแดดเผาจนเกือบเอาตัวไม่รอด จนเขาได้ไปเจอกับลิฮิโตะ เด็กหนุ่มผู้ใสซื่อแบบซื่อจริงๆ ที่เข้ามาช่วยเขาไว้ ก็เลยมาทำงานที่โรงอาบน้ำตลอด สิบ ปี เขาคือโมริรันมารุ แวมไพร์วัยแบแบะที่มีอายุแค่ สี่ร้อยห้าสิบ ขวบ ในวันที่ลิฮิโตะขึ้นม.ปลาย ที่บ้านก็ได้จัดงานเลี้ยงฉลองสำหรับผมแล้ว ที่นี่มันอบอุ่นมาก ก็จะแยกย้ายกันเข้านอน ขอบคุณนะคุณโมริที่คอยช่วยเหลือและให้กำลังใจมาโดยตลอด เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็ขึ้นม.ปลายแล้ว คงจะหวังพึ่งแต่คุณโมริตลอดไปไม่ได้หรอก พูดอะไรอย่างนั้นล่ะ คอยพึ่งพาผมได้เสมอเลยนะ ก่อนที่ลิฮิโตะจะเดินเข้าห้องไป ช่างเป็นวิญญาณที่บริสุทธิ์จริงๆ ร่างกายที่งดงามไร้มลทิน ไอ้พวกมนุษย์ส่วนใหญ่พอโตมามันก็จะกลายเป็นเด็กเวรทั้งนั้น มีทั้งหัวแดงและเจาะไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นตามร่างกาย แต่กลับกันลิฮิโตะคุงนะมีทั้งผมดำที่นุ่มสลวย และผิวพรรณที่เปล่งปลั่ง ซึ่งร้อยปีจะมีสักครั้งที่ได้เจอคนแบบนี้ นี่มันช่างเย้ายวนเหลือเกิน อยากดูดให้มันแห้งซะตอนนี้เลย แต่อดทนไว้ก่อน ฉันทนรอมาตั้งสิบปีแล้วนะ อีกแค่สามปีเท่านั้นก็จะสิบแปดแล้ว ใจเย็นไว้นะตัวฉัน และในวันต่อมาริฮิโตะก็ได้ไปเจอกับสาวคนหนึ่งแบบรักเลย และในตอนเลิกเรียนก็ได้ไปปรึกษากับโมริ คือว่านะ ผมนะหลงรักสาวคนหนึ่งด้วยละโมริก็สติหลุดไปเลย แวมไพร์แต่ละตนจะมีอาหารจานโปรดเป็นของตัวเอง บางคนก็ชอบเด็ก หรือบางคนก็ชอบสาว virgin แต่สำหรับฉันมันจะต้องเป็นชายวัยสิบแปด ขวบที่ยัง virgin เท่านั้น อีกแค่สามปีเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นฉันจะปกป้องความซิงของลิฮิโตะให้ได้ อนิเมะเรื่องนี้มีชื่อว่าแวมไพร์กับนายเวอร์จิน ดูได้ที่ Netflix เลยฮะ